สวัสดีครับสำหรับ EP นี้ก็เรามาเปลี่ยนล้อกันนะครับ ล้อที่เราใช้ก็เป็นล้อ Advan Yokohama เอ่อรุ่น RS3 นะครับ ขนาดที่ใช้ที่เลือกนะครับก็เป็นเอ่อแปดนิ้วครึ่ง offset บวกสามสิบแปดนะครับ ก็จริงๆอันนี้เราใช้กับยางเดิมนะครับ ซึ่งขนาดแปดนิ้วครึ่งใช้กับยางเดิมได้เลย ก็ยางเดิมก็เป็น Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับขนาด สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ เอาจริงๆแล้วเนี่ยล้อ แปด นิ้วครึ่งตัวนี้สามารถใส่ สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด ก็ได้นะครับ เอ่อ ซึ่งจริงๆแล้วผมอะไปลองใส่มาแล้วแหละ แต่ว่าบังเอิญว่าพอเวลาใส่ตอนนั้นเลือกใส่เป็น เอ่อ Bridgestone สอง สาม ห้า สี่สิบ นะครับ Bridgestone ตัว อาร์ อี ศูนย์ สี่ศูนย์ นะครับ ตัวใหม่ แต่พอใส่เข้าไปเนี่ยปรากฏว่าขอบอะครับ ขอบของของของยางเนี่ยมันมันไม่พอดีล้อ มันไม่ มันไม่พอดีขอบของล้อแม็กนะฮะ มัน มันจะดูแบบ ดูแบบไม่เต็มเท่าไหร่ ซึ่งกลายเป็นว่า สองสองห้า ของตัวมิชลินเนี่ย กลายเป็นว่าดูแล้วสวยกว่า ก็เลยไม่ได้ใช้ ก็เลยตัดสินใจใช้ยางเดิม แต่เดี๋ยวอาจจะใช้ไปสักพักนึงครับผม ก็อาจจะเปลี่ยนไปสั่งตัว เอ่อ Michelin Pilot Sport โฟร์ เอส นะครับ แต่เป็นไซส์ สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ซึ่งเท่าที่เช็คราคามาก็รุนแรงพอสมควร อันนี้ อันนี้ เอ่อ เมืองไทยไม่มีขายนะครับ ก็ต้องสั่งเองจากญี่ปุ่นนะครับ ก็ตกแล้วเส้นหนึ่งน่าจะต้องมีหมื่น เกือบหมื่นบาทเหมือนกันนะครับผม นะฮะ แล้วก็สำหรับคันนี้โช้คเราใช้ เอ่อ อาร์ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ผม เอ่อ ปรับข้างหน้าลงมานิดนึงนะครับผม ก็เพื่อให้ดูพอดีนะครับ แล้วก็ล้อเนี่ย เอ่อ ผมเลือกเป็นสีขาว เพราะว่าจริงๆชอบล้อสีขาวอยู่แล้วนะครับ แต่เผอิญอันนี้มันจะเป็นล้อสีขาวมุกนิดๆนะครับผม แล้วก็มี center cap center cap เป็นสีขาวนะฮะ แต่ว่าประเด็นก็คือ เอ่อ ผ้าเบรกเดิมของ GR Yaris เนี่ยครับ เวลาใช้งานจริงเนี่ย โอ้โห ฝุ่นเยอะมาก ดำแบบดำมาก ขับออกไปแป๊บเดียวเนี่ย ฝุ่นเกาะล้อกระจุยกระจายแล้วครับ นะฮะ ก็ตอนนี้ก็คือเดี๋ยวอาจจะเปลี่ยนผ้าเบรกเป็น Endless ซึ่งจริงๆสั่งมานานแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้ใส่เป็นตัว ซี ซี เอ็ม ซึ่งฝุ่นเบรกมันจะน้อยกว่าเยอะนะครับผม แล้วก็ทำให้ เอ่อ ทำให้ล้อไม่ดำนะครับ นะฮะเดี๋ยวมาดูดูตัวล้อกันนะฮะตัวล้อเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีคล้ายๆ rim guard ออกมานิดนึงนะครับผมล้อมันจะแบบเอ่อ เหมือนมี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 ตัวขอบยื่นออกมาจากขอบล้อนิดนึงที่เป็นสีเงินๆนะครับอันนี้อาจจะเป็นดีไซน์ของเขานะฮะแล้วก็ตัวก้านล้อเองก็จะมีแบบเป็นร่องๆนะฮะก็ไม่รู้อาจจะทำให้เบาหรือไงก็แล้วแต่แต่ว่าเช็ดยากขึ้นนะครับนิดนึงนะฮะโอเคโดยรวมๆก็ประมาณนี้นะครับผมยังไงก็ อี พี นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะครับสั้นๆนะครับสำหรับ อี พี ที่เปลี่ยนล้อมานะครับผมขอบคุณครับแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ